สวัสดีครับ จากสวนลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้นะครับเดี๋ยวสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงต้องบอกว่ามาซื้อรอบสองแล้วนะครับรอบแรกเห็นบอกว่าเจอประสบการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวให้ลูกค้าเล่านิดนึงครับ
ค่ะน้ำน้ำท่วมค่ะน้ำท่วม
พี่ชื่ออะไรครับผม
เอ่อชื่อนันค่ะ ชื่อนัน
พี่นันนะอ่ะพี่ผู้ชายบ้างครับ
ค่ะ
อ่า ชื่อเฟียสครับ
พี่เฟสนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเล่านิดผมพูดดังๆให้ผมนิดนึงว่า ซื้อก่อนหน้านี้ไปปลูกแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็งามค่ะงาม งามมากเลย แล้วก็แบบคือต้นแข็งแรงอะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็แบบไม่ค่อยไม่มีโรคไม่มีอะไร แล้วก็ช่วงที่เจอน้ำเนี่ย น้ำท่วมมันมันมาค่ะ
จังหวัดอะไรครับพี่
จังหวัดราชบุรีค่ะ
ครับผม
น้ำท่วมทางน้ำพอดีเลย
น้ำท่วมมิดต้น
ท่วมประมาณห้าวัน ท่วมประมาณห้าวัน
ครับ
แต่ต้นไม่เป็นอะไรแบบ คือแบบ ก็คิดว่าที่แรกไม่รอดแต่คือรอดมหัศจรรย์มากอะ
ครับ
ต้นแข็งแรงจริงๆ
อ่า
เออ เลยมารอบสอง
ไปมารอบสองนะไปเอาเอาอีกกี่ต้นไปครับไปปลูก
ค่ะมาปลูกมาปลูก เอาไปห้าสิบห้าต้นไป
ห้าสิบห้าต้นนะครับ
ไปปลูกหน้าสวน
ได้ครับ เดี๋ยวโชว์รูปนิดนึงได้ไหมพี่ลองเดี๋ยวหลังผมผมทำภาพลูกชายเดี๋ยวลองเปิดรูปที่น้ำท่วมผมหน่อยได้ไหมครับ อ่ะมายากไหมครับสวนลุงหมูประตูพันไม้
อ๋อ ไม่ยากครับผมมา
ไม่ยากนะครับ
เดินทางสะดวกครับ ง่ายครับผม
อ่า มีร้านกาแฟด้วยนะ
ครับผม
ก็วันนี้มาก็แป๊บแป๊บแป๊บแล้วก็ซื้อเลยนะครับ ต้องบอกว่าลูกค้าเคยมาซื้อเราอยู่แล้ว ไว้วางใจอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้น่าจะมีมาหลายคน มากันหลายคน
ใช่ครับผมใช่ครับ
ค่ะมาเลยค่ะ
อ่า
นี่ค่ะ
เชียร์ให้เรานิดนึงได้ไหมครับอ่าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรูปนะครับ ที่เพื่อนสมาชิกบอกว่าน้ำท่วมเอาไปปลูกเนาะ
ค่ะนี่นะคะ
นี่น้ำท่วมมิดเลย
น้ำท่วมมิดเลย
มิดเลยนะครับ
อันนี้ช่วงทางน้ำ
นี่ช่วงทางน้ำนะครับ
นี่แถวนี้ด้วย
ยายมุดให้หน่อยดิ
แล้วก็ตอนใช้คำว่าตอนนี้รอดอยู่
ค่ะหลอดหลอด
รอดอยู่ท่วมห้าวัน
ค่ะ
ต้องบอกว่า
น้ำน้ำน้ำขังเลยน้ำขัง
น้ำขังเลย
อ่า
ก็ถือว่าเพื่อนสมาชิกที่หลังน้ำลดนี่ดูแลเต็มที่เลยนะ
เต็มที่
อัดเต็มที่เลยนะ
อาบยา
อัดยาเต็มที่นะครับ ก็ถือว่า
คือเขารอดนะคะรอด
โชคดีที่ไม่ตายเลยก็เลยบอกว่าไว้วางใจลุงหมูประตูต้นไม้
ค่ะ
มาซื้อซ้ำรอบสองฝากเชียร์นิดนึงครับว่ายังไงอ่ะพี่ชายก่อนเชียร์เรานิดนึงว่าทำไมต้องมาซื้อที่นี่ครับพี่อ่ะมองกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึง
ค่ะ มั่นใจ มั่นมั่นใจ
ครับผม อ๋อ พอดีผมมั่นใจครับ เพราะรถกิ่งพันธุ์ดีด้วยครับผม
อ่า
แล้วก็แข็งแรงครับอึด
ครับอึดนะ
อึดอึดอึด
ครับ
อ้าวพี่ผู้หญิงบ้างครับ
ค่ะ อึดค่ะ อึด เพราะว่าคนแถวนั้นเขาบอกว่า โอ้ มหัศจรรย์มาก ทุกทุกที่ก็ตายหมด
อ่า เหลือที่เดียว
นะค่ะเหลือที่เดียว
โอเคได้ครับ
เขายกนิ้วให้เลยเขาบอก โอเค
ครับ โอเค เราลุงหมูต้นไม้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกมากครับ พี่ขอทานนี้หน่อยครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ